สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนาฬิกา Casio g-shock ตระกูล Mudman นะครับเออ Mudman เนี่ยเป็นนาฬิกา Casio g-shock กลุ่ม Master of G นะครับ โดย Mudman เนี่ยถือเป็น Master of G ตัวที่สองนะที่ออกวางจำหน่ายต่อจากนาฬิกาตระกูล Frogman นะครับจุดเด่นของนาฬิกาตระกูล Mudman ก็คือเป็นนาฬิกาที่ทนต่อฝุ่นโคลนนะหรือ Mud Resistant นะครับตามชื่อของนาฬิกาตระกูลนี้เลยนะ โดยตัวนาฬิกา Mudman เนี่ยครับจะออกแบบให้มีกรอบด้านนอกที่ห่อหุ้มตัวเรือนนาฬิกาแล้วก็ปุ่มของนาฬิกาไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นนะหรือโคลนเนี่ยเข้าไปติดตามร่องหรือปุ่มของตัวนาฬิกานะครับนาฬิกา Mudman ตัวแรกออกวางจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า โดยใช้รหัสรุ่นคือ ดี ดับเบิลยู แปดสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับซึ่งถือเป็น Mudman gen แรกนะและทาง Casio ก็ยังคงมีการผลิตแล้วก็ออกขาย Mudman รุ่นใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับอาจจะกล่าวได้ว่า Mudman เนี่ยเป็น Master of G เพียงไม่กี่ตัวนะครับที่ยังคงผลิตแล้วก็ขายจนถึงปัจจุบันนี้นะในคลิปนี้นะครับผมจะนำเสนอนาฬิกาตระกูล Mudman ทั้งหมดนะครับที่ออกวางจำหน่ายตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะจนถึงปัจจุบันนี้ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับโดยนาฬิกา Mudman ทั้งหมดเนี่ยผมจะแบ่งออกมาเป็น สี่ ยุคนะหรือ สี่ generation นะครับโดยนาฬิกา Mudman gen แรกก็คือนาฬิกาที่ใช้รหัสรุ่น ดี ดับเบิลยู แปดสี่ศูนย์ศูนย์ โดยที่ฝาหลังของตัวนาฬิกาจะเป็นรูปตัวตุ่นนะครับที่กำลังใช้เครื่องขุดเจาะดินนะซึ่งแสดงถึงความสามารถของตัวนาฬิกานะครับที่สามารถจะทนต่อการใช้งานในสภาพที่มีฝุ่นหรือมีโคลนนะฮะซึ่งคุณสมบัตินี้เองนะครับเป็นคุณสมบัติหลักที่โดดเด่น แล้วก็เป็นจุดขายหลักของนาฬิกาตระกูล Mudman นี้นะครับสำหรับ Mudman gen ที่ สอง ออกจำหน่ายในปี สองพันหก นะครับมี สอง รหัสรุ่นนะก็คือรุ่น จี เก้าพัน แล้วก็ จี ดับเบิลยู เก้าพัน นะครับใช้ตัวมัสคอตนะเป็นตัวตุ่นเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นตัวตุ่นที่กำลังแข่งรถนะแล้วก็ตัวตุ่นที่ถือจานดาวเทียมนะครับ Mudman ใน gen ที่สองเนี่ยถือเป็นยุคสมัยที่นาฬิกา Mudman เริ่มมีการใช้ระบบทับโซล่านะครับหรือใช้เซลล์แสงอาทิตย์ในการรับพลังงานจากแสงมาแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าให้กับตัวนาฬิกานะครับแล้วก็มีการปรับตั้งเวลาด้วยคลื่นวิทยุผ่านระบบ Multiband ไฟว์ นะฮะในรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าพัน นะครับซึ่งจะสังเกตได้จากการที่ตัวมัสคอตตัวตุ่นนะครับจะถือจานดาวเทียมนั่นเองนะฮะสำหรับ Mudman ใน gen ที่สามนะครับใช้รหัสรุ่นคือ จี เก้าพันสาม นะครับแล้วก็ จี ดับเบิลยู เก้าพันสาม แล้วก็ฝาหลังของตัวนาฬิกาเนี่ยเป็นรูปตัวตุ่นถือเข็มทิศนะครับ Mudman ใน gen นี้ก็จะเป็น Mudman ที่มีระบบ Twin Sensor นะก็คือมีเซ็นเซอร์ในการวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็มีเข็มทิศดิจิตอลแล้วก็ Mudman generation ล่าสุดนะครับออกวางจำหน่ายในปี สองพันสาม ก็คือเป็น Mudman ที่ใช้ระบบ Triple Sensor และได้มีการเปลี่ยนมาใช้โครงสร้างของตัวเรือนเป็นแบบ Carbon Core Guard ซึ่งถือว่าเป็นการพัฒนานาฬิกาตระกูล Mudman ขึ้นมาจากรุ่นก่อนๆแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับนาฬิกา Mudman นะครับได้ถือกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับโดยออกขายรุ่น ดี ดับเบิลยู แปดสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับใช้รหัสโมดูลเครื่องคือ หนึ่งสองแปดเก้า รหัสเครื่อง หนึ่งสองแปดเก้า นี้นะครับยังมีนำไปใช้ในนาฬิกา Casio g-shock รุ่น ดี ดับเบิลยู หกพันเก้าร้อย นะครับ ดี ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็ ดี ดับเบิลยู ศูนย์หกเก้า อีกด้วยนะครับซึ่งถือเป็นเรื่องปกตินะของนาฬิกา Casio g-shock ในยุคก่อนๆนะครับที่จะมีการใช้เครื่องนาฬิกา ที่เป็นรหัสโมดูลเดียวกันนะครับในนาฬิกา Casio G-Shock หลาย ๆ รุ่น Mudman รุ่นนี้นะครับก็มีฟังก์ชันพื้นฐานทั่วไปนะที่พบได้ในนาฬิกา Casio G-Shock ในยุคสมัยนั้นนะครับก็คือมี Stopwatch นะมี Countdown Timer นะครับมี Alarm นะและในรุ่นนี้ยังมีการแจ้งเตือนแบบกระพริบไฟหน้าจอด้วยนะครับโดยไฟหน้าจอก็จะเป็นแบบ Electroluminescent นะครับหรือ อี แอล ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับทาง Casio G-Shock ก็ได้ออกขาย Mudman รุ่น เอ ดับเบิลยู ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับก็ถือว่าเป็น Mudman ตัวแรกนะที่เป็นระบบอนาล็อกผสมดิจิตอลนะครับใช้รหัสโมดูลเครื่องคือ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะ Mudman รุ่นนี้นะครับพัฒนาขึ้นมาสำหรับผู้ใช้นาฬิกาที่ชอบนาฬิกาแบบอนาล็อกอะนะคือเป็นการบอกเวลาด้วยเข็มนะครับรหัสโมดูล หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นี้นะครับยังนำไปใช้ในนาฬิกาตระกูล Gaussman ด้วยนะครับซึ่งก็มีหน้าตาของตัวนาฬิกาคล้ายๆกับตัว Mudman ตัวนี้นะครับในปีเดียวกันนะครับก็ออกขายรุ่น ดี ดับเบิลยู แปดสี่ศูนย์ศูนย์ แซด เป็น Mudman ที่อยู่ในคอลเลกชัน Men in Black นะใช้ธีมของนาฬิกาเป็นสีดำนะครับโดยนาฬิกาในคอลเลกชัน Men in Black นี่นะครับนอกจากจะมี Mudman ตัวนี้แล้วนะยังมี Rice Man Fisherman แล้วก็ Frogman ด้วยนะครับสำหรับ Mudman ในคอลเลกชันพิเศษนี้นะครับเมื่อกดเปิดไฟหน้าจอเนี่ยนะครับฉากหลังของตัวหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยก็จะปรากฏรูปตัวตุ่นนะครับซึ่งก็จะเป็นมาสคอตนะของนาฬิกาตระกูล Mudman นี้สำหรับปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับได้ออกขาย สอง รุ่นก็คือ ดี ดับเบิลยู แปดสี่ศูนย์ศูนย์ วาย แล้วก็ ดี ดับเบิลยู แปดสี่ศูนย์ศูนย์ บี เอ็ม นะครับใช้รหัสโมดูลเครื่องเหมือนเดิมนะครับก็คือ หนึ่งสองแปดเก้า โดยรุ่น ดี ดับเบิลยู แปดสี่ศูนย์ศูนย์ วาย นี่นะครับเป็น Mudman ที่อยู่ใน คอลเลกชัน Men in Yellow นะแล้วก็รุ่น ดี ดับเบิลยู แปดสี่ศูนย์ศูนย์ บี เอ็ม จะอยู่ใน คอลเลกชัน Men in Black นะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนี่ยมีออกขายรุ่นเดียวก็คือ ดี ดับเบิลยู แปดสี่ศูนย์ศูนย์ เอ็น เค นะรุ่นนี้อยู่ใน คอลเลกชัน Men in Navy and Khaki ซึ่ง Mudman รุ่นนี้นะครับใช้โทนสีกากี แล้วก็ใช้ตัวอักษรสีส้มนะครับสำหรับนาฬิกา Mudman ในคอลเลกชันพิเศษเหล่านี้นะครับเมื่อเรากดเปิดไฟหน้าจอนะภาพฉากหลังของตัวนาฬิกาก็จะเป็นรูปตัวตุ่นนะครับก็เป็นไปตามตัวแมสคอตของนาฬิกาตระกูล Mudman นะครับถัดมาในปี สองพัน นะครับมี Mudman ออกขายอยู่ สอง รุ่นก็คือ ดี ดับเบิลยู แปดสี่ศูนย์ศูนย์ จี พี แล้วก็ ดี ดับเบิลยู แปดสี่ศูนย์ศูนย์ แอล จี นะครับเออ Mudman รุ่น ดี ดับเบิลยู แปดสี่ศูนย์ศูนย์ จี พี เนี่ยเป็นรุ่นพรีเมียมนะที่ออกขายในปี สองพัน นะครับโดยฝาหลังเนี่ยเขาจะสลักเป็นรูปมังกรนะครับซึ่งตามปีนักษัตรของจีนแล้วเนี่ยปี สองพัน ก็ตรงกับปีมังกรทองนั่นเองนะครับแล้วก็มีตัวเลขนะครับ สองพัน สลักไว้อยู่ที่ฝาด้านหลังด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับ Mudman รุ่น ดี ดับเบิลยู แปดสี่ศูนย์ศูนย์ แอล จี เป็น Mudman ที่อยู่ในคอลเลคชัน Men in White Grey นะครับซึ่งก็ใช้โทนสีของนาฬิกาเป็นโทนสีขาวเทานะครับในปี สองพันหนึ่ง ออกขาย Mudman รุ่นเดียวนะก็คือ ดี ดับเบิลยู แปดสี่ศูนย์ศูนย์ บี เค ซึ่งอยู่ในคอลเลคชัน Real Black ใช้โทนสีดำทั้งตัวเรือนเลยนะครับแล้วก็จอแสดงผลก็เป็นแบบ negative ด้วยนะคือใช้หน้าจอที่เป็นฉากหลังสีดำแล้วก็ตัวเลขบอกเวลาเป็นสีแดงถือว่าเป็นรุ่นที่ดูเท่มากทีเดียวนะแต่จะดูเวลาที่ยากสักหน่อยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของหน้าจอแบบ negative อยู่แล้วนะครับที่จะดูเวลาดูตัวเลขต่างๆเนี่ยได้ยากกว่าจอแบบ positive ที่ฉากหลังของหน้าจอเป็นโทนสีสว่างนะครับและนาฬิการุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นนาฬิกา Mudman ตัวสุดท้ายของ gen แรกแล้วนะครับถัดจากปี สองพันหนึ่ง มา ห้า ปีนะครับก็คือปี สองพันหก ทาง Casio G-Shock ก็ได้ออกจำหน่าย Mudman ใน gen ที่สองนะครับโดยใช้รหัสรุ่นคือ จี เก้าพัน นะครับใช้รหัสโมดูลเครื่องคือ สามศูนย์สามหนึ่ง นะแล้วก็มีรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าพัน ใช้รหัสโมดูลเครื่องคือ สามศู ศูนย์ห้าศูนย์ โดยรหัสรุ่นของตัวนาฬิกานะครับก็ได้เปลี่ยนจากการใช้รหัสที่ขึ้นต้นด้วย ดี ดับเบิลยู มาเป็น G นะแล้วก็ จี ดับเบิลยู นะครับตามระบบการตั้งรหัสรุ่นแบบใหม่ของทาง Casio นะครับโดยนาฬิกา Mudman ที่ใช้รหัสรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าพัน เนี่ยนะครับจะเป็น Mudman ที่มีระบบทับโซล่าแล้วก็มีระบบปรับตั้งเวลาด้วยคลื่นวิทยุแบบ Multiband ไฟว์ นะครับในขณะที่ Mudman รุ่น จี เก้าพัน เนี่ยเป็น Mudman ที่ไม่มี สอง ระบบนี้นะครับแต่ก็จะมีการใช้ไฟหน้าจอแบบ Dual Illuminator นะคือเมื่อกดเปิดไฟหน้าจอนะครับแสงก็จะสว่างทั้งตัวหน้าจอ แอล ซี ดี นะที่บอกเวลาแล้วก็กรอบด้านในของตัวหน้าปัดนาฬิกานะครับที่แสดงตัวอักษรต่างๆโดยระยะเวลาในการเปิดแสงนะครับสามารถจะตั้งได้ สามหรือ ห้า วินาที แล้วก็มีโหมดการจับเวลาแยกเป็น สอง ส่วนนะครับสามารถจับเวลาได้สูงสุด หนึ่งพัน ชั่วโมงนะซึ่งก็เหมาะกับการจับเวลาในการแข่งรถนะครับเช่นโหมดการจับเวลาอันแรกอาจจะใช้สำหรับการจับเวลาในระหว่างที่เราแข่งรถอยู่นะนะและอีกส่วนก็ใช้ในการจับเวลาขณะที่รถเข้าพิทนะเพื่อเติมน้ำมันหรือเปลี่ยนยางอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพื่อเราจะได้ทราบว่าเออเราเสียเวลาในส่วนของการเข้าพิทเนี่ยไปเท่าไหร่เออด้วยตัวนาฬิกา Mudman รุ่นนี้เป็น Mudman ที่มีฟังก์ชันการจับเวลาสำหรับการแข่งรถนะครับเพราะฉะนั้นตัวมาสคอตที่เป็นตัวตุ่นนะที่อยู่ฝาหลังของตัวนาฬิกานะครับก็จะเป็นรูปตุ่นกำลังแข่งรถในปี สองพันหก นะครับก็มีนาฬิกา Mudman ที่ออกขายในซีรีส์ Jamming Color นะมี สอง โทนสีนะครับก็คือรุ่น จี เก้าพัน เอ็ม ซี สาม นะแล้วก็ จี เก้าพัน เอ็ม ซี แปด นะครับสายของนาฬิกาเป็นลายพรางที่มีความเฉพาะตัวนะครับและก็ไม่ซ้ำกันในแต่ละเรือนนะครับซึ่งเป็นผลมาจากการผสมกันของสีเรซินทั้งสองสีในขั้นตอนของการผลิตอะทำให้ลวดลายที่ปรากฏบนสายนาฬิกาแต่ละเรือนเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ซ้ำกันฮะสำหรับนาฬิกา Mudman รุ่น จี ดับเบิลยู เก้าพัน นะครับหน้าปัดของตัวนาฬิกาเนี่ยจะต่างมาจากรุ่น จี เก้าพัน นะครับโดยรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าพัน เนี่ยหน้าปัดจะมีวงกลม ห้า วงนะครับใช้สำหรับบ่งบอกว่าตัวนาฬิกานี่ครับได้รับสัญญาณปรับตั้งเวลาจากเสาส่งสัญญาณไหนนะครับจากเสาส่งสัญญาณทั้งหมด ห้า ต้นทั่วโลกนะครับในระบบ Multiband ไฟว์ นะเช่นถ้าตัวนาฬิกานะครับได้รับสัญญาณปรับตั้งเวลาจากเสาส่งสัญญาณ ดับเบิลยู ดับเบิลยู วี บี นะที่ส่งสัญญาณวิทยุคลื่นความถี่ หกสิบ กิโลเฮิรตซ์นี่นะครับจาก Fort Collins รัฐโคโลราโดสหรัฐอเมริกานะครับก็จะขึ้นแถบสีดำที่ช่อง ยู เอส หกสิบ นาฬิกา Mudman รุ่นนี้นะครับยังถือว่าเป็นรุ่นที่อยู่ในกลุ่มของนาฬิกาตระกูล The G ด้วยนะครับเนื่องจากว่ามีทั้งระบบทับโซล่าแล้วก็มีระบบปรับตั้งเวลาด้วยคลื่นวิทยุนะครับส่วนฝาหลังของนาฬิกา Mudman รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นตัวตุ่นที่ถือจานดาวเทียมนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าตัวนาฬิกานี้นะครับมีระบบปรับตั้งเวลาด้วยคลื่นวิทยุนั่นเองนะครับในปี สองพันเจ็ด นะครับทาง Casio G-Shock ก็ได้ออกวางจำหน่ายนาฬิกา Mudman รุ่นฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี G-Shock นะครับโดยเลขรหัสรุ่น สอง ตัวท้ายก็จะเป็นเลข สองห้า ในรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าศูนย์สองห้า เอ เนี่ยนะครับจะใช้เป็นโทนสีดำทองนะซึ่งก็เป็นสีหลักดั้งเดิมเลยนะครับของทาง Casio G-Shock ที่ใช้มาตั้งแต่รุ่นแรกๆนะชิ้นส่วนที่เป็นโลหะเช่นปุ่มฝาหลัง buckle นะครับก็จะทำเป็นสีทองรวมถึงคำว่า G-Shock แล้วก็สีหน้าจอ แอล ซี ดี ก็เป็นสีทองด้วยเหมือนกันนะครับฝาหลังนะครับสลักเป็นโลโก้ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี G-Shock นะครับ สำหรับรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าศูนย์สองห้า ซี เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ทำออกมาในโอกาสฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี g-shock เหมือนกันนะครับ แต่ใช้โทนสีดำน้ำเงิน โดยโทนสีน้ำเงินก็ถือว่าเป็นสีแรกนอกจากสีดำนะครับที่ทาง Casio G-Shock เนี่ยได้นำมาใช้กับตัวนาฬิกานะ โดยนาฬิกา G-Shock ตัวแรกที่เริ่มทำเป็นสีน้ำเงินก็คือรุ่น ดี ดับเบิลยู หกพัน ซี เจ สอง นะครับที่ออกวางจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เอ่อในปีนี้นะครับทาง Casio G-Shock ยังได้ทำรุ่นพิเศษ ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีกับ Mudman ที่เป็นรุ่นที่ไม่มีระบบทับโซล่าด้วยนะครับ นั่นคือรุ่น จี เก้าศูนย์สองห้า เอ นะ ซึ่งก็ใช้โทนสีดำทองเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ยังมีรุ่นพิเศษคือรุ่น จี เก้าพัน ที แอล ซี นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ทาง Casio G-Shock เนี่ยทำร่วมกับทีม Land Cruiser นะ ซึ่งก็เป็นทีมแข่งรถของทาง Toyota นะครับ ที่สร้างชื่อในการแข่ง Paris Dakar ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ แล้วก็เป็นแชมป์ สาม สมัยติดต่อกันเลยนะครับที่ Dakar ในปี สองพันเจ็ด งั้นแน่นอนว่านาฬิกาที่ถูกเลือกนำมาใช้สำหรับการแข่งรถที่ต้องเจอทั้งฝุ่นทั้งโคลนนะครับก็ต้องเป็น Mudman ตัวเดียวเท่านั้น โทนสีของนาฬิการุ่นนี้นะครับจะเป็นโทนสีแดงขาวนะครับมีโลโก้ทีม Land Cruiser อยู่นะครับพิมพ์บนสายแล้วก็สลักไว้ที่ฝาหลังของตัวนาฬิกานะครับในปี สองพันแปด แล้วก็ สองพันเก้า นะครับออกวางจำหน่าย Mudman รุ่นใหม่นะก็คือรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับใช้รหัสโมดูลเครื่องคือ สามหนึ่งห้าศูนย์ นะฮะ Mudman รุ่นนี้เป็น Mudman ที่เปลี่ยนระบบการปรับตั้งเวลาด้วยคลื่นวิทยุจากระบบ Multiband ห้า นะครับที่ใช้ในรุ่นก่อนหน้าก็คือรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าพัน นะครับมาเป็นระบบ Multiband หก แล้วก็มีโหมด Rally Timer นะซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการจับเวลาสำหรับการแข่งรถโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ได้ออกรุ่นพิเศษใน Collection Men in Rescue Orange นะครับในรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ อาร์ ใช้โทนสีส้มนะครับซึ่งเป็นสีหลักที่ใช้ในงานกู้ภัยนะเนื่องจากว่ามองเห็นได้ง่ายนะครับแล้วก็ใช้สีดำที่สื่อถึงความแข็งแกร่งตามแบบฉบับของ G-Shock โดยใน Collection Men in Rescue Orange เนี่ยนะครับก็ยังมีนาฬิการุ่นอื่นอีกนะครับก็คือมี Gulfman แล้วก็ Riceman นะครับในปี สองพันเก้า นะครับมีรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ เอ็ม บี นะซึ่งเป็นนาฬิกาใน Collection Men in Matte Black นะครับใช้หน้าจอ แอล ซี ดี แบบ Negative แล้วก็โทนสีตัวนาฬิกาก็จะเป็นสีดำด้านนะครับนาฬิกาใน Collection นี้นะนอกจาก Mudman แล้วยังมีนาฬิกาตระกูล Gulfman แล้วก็ Riceman อยู่ใน Collection นี้ด้วยนะครับในปี สองพันเก้า นะครับมี Mudman รุ่น จี เก้าพัน อีก สี่ ตัวที่ออกขายนะครับทาง Casio G-Shock ก็ได้ทำนาฬิกาให้มันมีสีสันต่างๆนะครับเหมาะสำหรับใส่ในกิจกรรมกลางแจ้งนะเช่นการขับมอเตอร์ไซค์วิบากพวกมอเตอร์ครอสพวกนี้นะครับที่ต้องเจอทั้งฝุ่นทั้งโคลนอะไรเงี้ยนะซึ่งนาฬิกา G-Shock Mudman ก็สามารถจะรับมือกับสภาพการใช้งานลักษณะนี้ได้ดีนะแล้วก็มีให้เลือกทั้งรุ่นที่ใช้จอแบบ Positive แล้วก็ Negative ในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับมี Mudman สอง รุ่นที่อยู่ใน Collection Men in Dark Purple นั่นก็คือรุ่น จี เก้าพัน บี พี แล้วก็ จี ดับเบิลยู เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ บี พี ใช้โทนสีดำแล้วก็ม่วงนะนาฬิกาใน Collection Men in Dark Purple นี่นะครับนอกจากตัว Mudman แล้วนะยังมีนาฬิกาตระกูล Frogman Riceman แล้วก็ Gulfman อีกด้วยนะครับใช้หน้าจอ แอล ซี ดี แบบ Negative นะครับโดยมีสีฉากหลังของตัวหน้าจอเนี่ยเป็นสีม่วงนะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของนาฬิกาใน Collection นี้นะครับในปีเดียวกันนะครับทาง Casio G-Shock ก็ได้ออกจำหน่ายนาฬิกา Mudman Generation ที่สามนะครับซึ่งก็คือรุ่น จี เก้าพันสามร้อย นะครับใช้รหัสโมดูล สามสองหกหนึ่ง นะสำหรับหน้าจอแบบ Positive แล้วก็รหัสโมดูลเครื่อง สาม สองแปดหนึ่ง สำหรับหน้าจอแบบ Negative แล้วก็มีรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าพันสามร้อย นะซึ่งก็เป็น Mudman ที่มีระบบปรับตั้งเวลาด้วยคลื่นวิทยุแบบ Multiband หก เพิ่มเข้ามาจากรุ่น จี เก้าพันสามร้อย พูดง่ายๆคือทั้ง จี เก้าพันสามร้อย แล้วก็ จี ดับเบิลยู เก้าพันสามร้อย นะครับมีหน้าตาแล้วก็ฟังก์ชันเหมือนกันเลยนะครับต่างกันแต่เพียงว่ารุ่น จี ดับเบิลยู เก้าพันสามร้อย เนี่ยมีระบบ Multiband หก เท่านั้นเองนะครับสำหรับรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าพันสามร้อย เนี่ยก็มีใช้หน้าจอแบบทั้ง Positive และก็ Negative นะครับโดยหน้าจอแบบ Positive นะครับใช้รหัสโมดูลเป็น สามสองหกศูนย์ นะแล้วก็หน้าจอแบบ Negative ใช้รหัสโมดูลเครื่องเป็น สามสองแปดศูนย์ นะครับเออสาเหตุที่นาฬิกา Mudman ใน gen นี้นะครับใช้รหัสโมดูลเครื่องที่ต่างกันนะในรุ่นหน้าจอแบบ Positive และก็ Negative นะครับนั่นก็คือว่า Mudman รุ่นนี้มีการแสดงข้างขึ้นข้างแรมของดวงจันทร์ด้วยนะครับโดยหน้าจอแบบ Positive เนี่ยจะแสดงเงามืดของดวงจันทร์นะในขณะที่หน้าจอแบบ Negative หรือหน้าจอแบบสีดำนะครับตัว แอล ซี ดี เนี่ยจะแสดงด้านสว่างของดวงจันทร์ดังนั้นตัวเครื่องนาฬิกาที่ใช้มันต้องต่างรหัสรุ่นกันนะครับเพื่อให้ตัวหน้าจอเนี่ยสามารถจะแสดงสภาพของดวงจันทร์ได้อย่างถูกต้องตามความเป็นจริงอ่ะไม่ใช่แค่เป็นการสลับตัวฟิล์ม Polarize ของหน้าจอ แอล ซี ดี อย่างเดียวนะครับเอ่อ Mudman ใน gen ที่ สาม นี้นะครับยังได้นำระบบ Twin Sensor เข้ามาใช้ในตัวนาฬิกาด้วยนะครับโดยตัวนาฬิกาเนี้ยก็จะมี Thermo Sensor นะครับสำหรับการอ่านค่าอุณหภูมินะแล้วก็มีเข็มทิศดิจิตอลนะครับสำหรับบอกทิศทางทั้งในรุ่น จี เก้าพันสามร้อย แล้วก็รุ่น จี ดับเบิลยู เก้าพันสามร้อย นะครับนอกจากนี้ตัวนาฬิกา Mudman ใน gen ที่ สาม นี้ครับยังได้ปรับมาใช้ระบบทับโซล่าทุกรุ่นแล้วนะครับทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยสามารถจะรับพลังงานแสงแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าให้กับตัวนาฬิกาได้ในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับก็มี Mudman ที่อยู่ในคอลเลคชัน Men in Smoky Grey ด้วยนะครับโดยโทนสีนาฬิกาก็จะเป็นโทนสีเทาด้านแล้วก็สีเขียวนะครับร่วมกับการใช้จอแบบ Negative นะนาฬิกาในคอลเลคชันนี้นะครับยังมีนาฬิกาตระกูล Riceman แล้วก็ Gulfman ด้วยนะครับในปี สองพันสิบสอง นะครับทาง Casio G-Shock ก็ได้ออกขายนาฬิกา Mudman รุ่นพิเศษ สาม ตัวนะครับก็คือรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าพันสามร้อย อี อาร์ นะครับอยู่ในคอลเลคชัน Men in Military นะครับใช้สีด้านแบบ Two Tone นะแล้วก็มีรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าพันสามร้อย เค นะครับเป็นรุ่นที่ทำร่วมกับองค์กรด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่าแล้วก็สิ่งแวดล้อม Earthwatch ใช้โทนสีเขียวนะครับที่ได้รับแรงบันดาลใจจากนกหงส์หยกนะแล้วก็บนสายนาฬิกาก็พิมพ์คำว่า Change the world yourself นะครับซึ่งก็เป็นสโลแกนขององค์กร Earthwatch นี้นะครับแล้วก็มีรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าสามสามศูนย์ เอ นะอันนี้เป็น Mudman รุ่นที่ทำออกมาฉลองครบรอบ สามสิบ ปี G-Shock นะครับใช้โทนสีแดงทองนะแล้วก็ฝาหลังสลักเป็นโลโก้ฉลองครบรอบ สามสิบ ปี G-Shock ที่ออกแบบโดย Eric Hayes นะในปีถัดมานะครับก็มีรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าสามสามศูนย์ บี นะครับก็เป็นหนึ่งในรุ่นฉลองครบรอบ สามสิบ ปี G-Shock เหมือนกันนะครับใช้โทนสีดำน้ำเงิน ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากท้องฟ้ายามค่ำคืนนะครับแล้วก็ฝาหลังของตัวนาฬิกาก็เป็นรูปโลโก้ฉลองครบรอบ สามสิบ ปี G-Shock อีกรุ่นคือรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าสามศูนย์หนึ่ง เค นะอันนี้เป็น Mudman ที่ทำร่วมกับองค์กร Earthwatch เหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้โทนสีที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไก่ฟ้านะในปี สองพันสิบสี่ นะครับออกขาย สอง โทนสีก็คือสีแดง สอง รุ่นนะครับอยู่ใน Collection Men in Rescue Red นะแล้วก็สีน้ำเงิน สอง รุ่นนะครับอยู่ใน Collection Men in Navy ใช้หน้าจอ แอล ซี ดี แบบ Negative ทั้งหมดเลยนะครับ ประกอบด้วยรุ่น G เก้าพันสามร้อย ที่ไม่มีระบบ Multiband หก แล้วก็รุ่น จี ดับเบิลยู เก้าพันสามร้อย ที่มีระบบ Multiband หก ในปี สองพันสิบห้า แล้วก็ สองพันสิบหก นะครับ ทาง Casio G-Shock ก็ได้ออกขาย Mudman ทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ โดย Mudman ตัวแรกก็คือ จี ดับเบิลยู เก้าสามศูนย์ศูนย์ ซี เอ็ม อยู่ใน Collection Men in Camouflage นะครับ โดยกรอบสายก็จะทำเป็นลายพราง ตัวที่ สอง ก็คือรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าสามศูนย์ศูนย์ เอส อาร์ อันนี้อยู่ใน Collection Men in Sunrise Purple นะครับ ก็ใช้โทนสีม่วงนะ ซึ่งเป็นโทนสีของท้องฟ้ายามรุ่งสางนะครับ แล้วก็ในปี สองพันสิบหก ก็มีรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าสามศูนย์ศูนย์ ดี ซี ซึ่งอยู่ใน Collection Master in Desert Camouflage ใช้สายลายพรางทะเลทรายนะครับ โทนสีนาฬิกาก็จะเป็นแนวแบบทหารเลยนะ โดยรุ่น จี ดับเบิลยู เก้าสามศูนย์ ดี ซี เนี่ยนะครับ ก็ถือเป็น Mudman รุ่นสุดท้ายของเจนที่ สาม แล้วนะครับ ถัดจากปี สองพันสิบหก มาถึง เจ็ด ปีนะครับ ทาง Casio G-Shock ก็ได้ออกจำหน่าย Mudman เจนที่ สี่ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งก็ถือว่าทิ้งช่วงห่างจาก Mudman เจนก่อนหน้าค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะครับ โดย Mudman เจนนี้นะครับใช้รหัสรุ่นเป็น จี ดับเบิลยู เก้าพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ใช้รหัสโมดูลเครื่องคือ สามห้าห้าสาม นะครับ Mudman รุ่นนี้เนี่ยไม่มีการแสดงข้างขึ้นข้างแรมแล้วนะครับ แต่มีระบบ Triple Sensor นะ ก็คือมีเข็มทิศดิจิตอลนะครับ มีเซ็นเซอร์บอกความกดอากาศนะ บารอมิเตอร์นะครับ มีเซ็นเซอร์บอกค่าอุณหภูมินะครับ ก็คือตัวเทอร์โมมิเตอร์ แล้วก็มีความสามารถในการบอกระดับความสูงนะครับ หรือ altimeter นอกจากนี้นะครับ Mudman รุ่นนี้ยังสามารถบอกเวลาพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกในแต่ละวันได้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ใช้หน้าจอแบบ Dual Layer แอล ซี ดี นะ หรือจอ แอล ซี ดี แบบ สอง ชั้นนะครับ ซึ่งฟังก์ชันเหล่านี้เนี่ยก็เหมือนกับที่มีใช้ในนาฬิกา Casio Protect ในหลาย ๆ รุ่นนะครับเอ่ออันที่จริงแล้วเนี่ย Mudman รุ่นนี้ก็เหมือนกับเอานาฬิกา Casio Protect รุ่น พี อาร์ ดับเบิลยู สามพันสี่ร้อย มาใส่กรอบใหม่อ่ะ แล้วก็เสริมความสามารถในการต้านทานการตกกระแทกตามสไตล์นาฬิกา G-Shock นะครับ แล้วก็ใช้โครงสร้างแบบ carbon core guard เข้ามา แล้วก็มีการป้องกันฝุ่นโคลนตามแบบ Mudman เพราะฉะนั้นหากใครที่เคยใช้นาฬิกา Casio Protect นะในรุ่นที่มันมีหน้าจอแนวๆนี้มาก่อนนะอาจจะไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรมากกับนาฬิกา Mudman รุ่นนี้นะ เพราะมันก็ไม่ได้ต่างไปจากที่มีในนาฬิกา Casio Protect เท่าไหร่เลยนะครับสำหรับ Mudman ที่ออกขายในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับมี สาม รุ่นย่อยนะก็คือมีทั้งรุ่นที่ใช้จอแบบ Positive แล้วก็ Negative นะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะทำให้หลาย ๆ คนได้รู้จักกับนาฬิกา Casio G-Shock Mudman นะครับหนึ่งในนาฬิกากลุ่ม Master of G นะที่ประสบความสำเร็จมากกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็ยังคงได้รับการพัฒนานะครับแล้วก็ยังมีวางจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ